แล้วคนก็เยอะโอ้แต่สนุก
ก็ สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเทคนิคการเล่นแล้วก็การทำรถคันที่ได้ที่หนึ่งนะครับ มาให้ดูแบบละเอียดเลยว่า ทำยังไงเล่นยังไงประมาณนั้น
ครับ ที่1 5,000นะครับที่2 1,500ที่3 1,000พร้อมถ้วยนะครับแล้วก็
1,500คุ้นๆป่ะ
ครับผม
1,500
คุณแล้วพี่ไปบ่อยเหรอ
ครับผมสวัสดีครับ8
ครับสวัสดีครับ
ริ้ว Mini 4 Wheel นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นbmax แล้วกันเนาะ
ครับ
เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง bmax นะครับ งานที่ผ่านมาวันนั้นงานอะไร
ครับ งานครบรอบ9 ปีนะครับของร้าน kt kb
ครับ
นะครับ
แล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ วันนั้นก็โมดได้ที่หนึ่งมาใช่ปะ
ใช่ได้ที่1ของรุ่น bmax ครับ
รุ่นอะไร วันนั้นรางวัลเท่าไหร่
เงินรางวัล 5,000 บาทที่1
ก็ยินดีกับปุ๊กด้วยเนาะเพราะว่าวันนั้นคนเยอะใช่ปะ
ครับ คนเยอะมากใช่
รุ่นที่เราแข่งมีกี่เบอร์
มีทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เขาลงหน้าเพจ480
400 กว่าโหเกือบ500
ครับ
แล้วการแข่งขันรอบนั้น3 เอา 1ป่ะ
ก็รอบแรก3 เอา 2รอบที่เหลือก็3 เอา 1หมดเลย ครับ รถเยอะมากแล้วคนก็เยอะโอ้แต่สนุก
นี่นะครับ ก็ สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเทคนิคการเล่นแล้วก็การทำรถ คันที่ได้ที่หนึ่งนะครับ มาให้ดูแบบละเอียดเลยว่า ทำยังไงเล่นยังไงประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ เดี๋ยวเราขอโปรโมทงานนิดนึงที่หนองบัวลำภูเนาะ
ใช่
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูรายละเอียดแป๊บนึงนะครับ
ครับ
เป็นงาน
นี้เป็นงานแข่งขัน Tamiya Mini 4 Wheel นะครับของปาปาทอยนะครับครั้งที่ 2นะครับ
ร้านเขาเป็นร้านอะไรนะร้านโมเดลปะ
ใช่เป็นขายโมเดลนะครับ
คุณปอนร้านคุณปอน
ใช่ของพี่ปอนนะครับ
มีโมเดลมีทามิย่าด้วยใช่ปะ
อันนี้ ใช่ครับอันนี้ผม
อ๋อครับ
ร้านสั่งประจำนะ สั่งโมเดลประจำครับ
สีกัน
ครับผม
ก็มีวันไหนบ้างมด
ก็จะมีวันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับวันเสาร์ที่23นะครับวันอาทิตย์ที่24นะครับสนามที่ สวนอาหารนะครับ บีลีฟเหรอบีลีฟคาเฟ่แอนด์การ์เด้นนะครับ
ประมาณนั้นน่าจะมีแข่ง2รุ่นมั้งใช่ปะ
ใช่มีเดี๋ยวก่อนนะพี่นะมีแข่งทั้งหมด4รุ่น
4เลยเหรอ
แยกวันนะครับวันเสาร์จะเป็นรุ่น Open Box นะครับ
Open Box
ใช่ Open Box มีเงินรางวัลที่1 5,000 บาทที่2 1,500ที่3 1,000แล้วก็ รุ่น bmax นะครับเงินรางวัล 10,000 บาท ที่1นะครับแล้วที่2 2,000ที่ 3 1,500ครับพร้อมถ้วยนะครับอันนี้
B-Max 10,000 คือมีถ้วยทั้ง2วันเลยปะ
ใช่ครับมีถ้วยทั้ง2วันเลยส่วนวันอาทิตย์ที่24นะครับ
ไฮไลท์วันอาทิตย์
ครับก็มีรุ่นของ standard นะครับ วงเล็บ
standard
hyper นี่ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปดูกติกาเขาอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวไปถามคุณปอนอีกทีก็ได้เนาะ
ครับ แล้วก็ ที่1 5,000นะครับที่2 1,500ที่3 1,000พร้อมถ้วยนะครับแล้วก็
1,500คุ้นๆป่ะ
ครับผมคุณแล้วพี่ไปบ่อยเหรอ
1,500
<laughs> อันนี้ผมไม่รู้ว่า1,500ผมรู้ว่า1,200 1,300อะไรเงี้ย
แล้วก็อะไรนะเจครับ
<laughs> แล้วก็ รุ่น J ครับนะครับเริ่มบ่ายสาม
อันนี้ไฮไลท์ของแท้
ใช่อันนี้เงินรางวัล10,000ครับที่1 ที่2 2,000ที่3
ที่หนึ่ง
1,500นะครับพร้อมถ้วย
1,500อีกแล้ว
ใช่
แล้วก็เป็นถ้วยของอะไรนะ
อันนี้
ชิงถ้วย
ชิงถ้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปได้ไปไกลก็ไปได้
เงินรางวัลรวม 50,000 บาทครับผม
ขับรถนานหน่อย
ครับรายละเอียดลองไปเปิดดูในหน้าเพจเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
จากแปดริ้ว น่าจะประมาณ700โล
นี่ครับตามนี้นะครับนี่
อย่าลืมนะครับหนองบัวลำภูไป
ไปเที่ยวกันได้ครับ
เที่ยวแล้วก็ไปแข่งร้านคุณปอน
ไปแข่งแล้วก็แวะไปเที่ยวเลยครับ
เจ้าของร้านใจดี
ครับผมใช่
หล่อด้วย
<laughs>
ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอารถ bmax คันที่โมดเพิ่งได้ที่1วันนั้นเนาะ
ครับผม
มาดูสำหรับน้องๆมือใหม่เนี่ยบางทีเขาอาจจะอยากทำแบบเนี้ยอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่า
ก็ด
มันทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ู
ดูเป็นแนวทาง
แนวทางว่าแต่งแบบไหนแต่ไปเล่นก็เซตเองนะครับ
เพราะว่าแต่ละสนามมันไม่เหมือนกัน
อืม
เนาะมันอยู่ที่ลายด้วย
ใช่ หิวน้ำ
ครับเดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆกันเลยแล้วก็เดี๋ยวให้มดอธิบายให้ฟังหน่อยว่าคันเนี้ย
ครับ
ทำอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเราพูดถึงคันอื่นก่อนดีกว่าเพราะมีหลายคันคือเห็นมดบอกว่า
ได้
คันเนี้ยมันจะแต่งไม่เหมือนคันพวกนี้ใช่ปะ
ใช่คันเนี้ยคือเราไปวิ่งที่หลังเพื่อนเลยคือเราเซ็ตคันเนี้ยที่หลังเลย กว่าจะวิ่งได้ครับนะฮะ
แล้ววันนั้นเราพอเราเห็นลายสนามแล้ว เรารู้สึกยังไงว่าต้องเล่นคันไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ารถอ่ะมีทั้งหมดตอนตรงเนี้ย 4คัน
อ๋อ ตอนแรกที่ดูหน้าเพจของร้านพี่กุ้งนะผมไม่ได้สังเกตลายสนามหรอกว่าผมคิดว่ามันเป็น ลายยิง ตอนแรกนะก็คือเซตแบบเป็นลายยิงไปไม่ได้แบบว่า มองลึกถึงขนาดนั้นมองคร่าวๆเพราะว่าผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วย
ใช่
ทำงานแล้วก็ วันนั้นก็รีบไปจริงๆไปไม่ทันซ้อมหรอกซ้อมได้แค่รันเดียว รอบเดียว
ซ้อมรันเดียวหมายถึง
ก็คือพอไปถึงเขาจะแข่งอยู่แล้วอ่ะคือเรา
เหมือนเราไม่ได้ซ้อมเลยเหรอ
วิ่งคันเนี้ยได้แค่ ครั้งเดียว
อ๋อ
เพราะว่าผมไปซ้อมไม่ทัน
แล้วสองคันนู้นอ่ะสองคันนี้
สองคันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมเลยอันนี้พวกนี้ไม่ได้ซ้อมเลย ครับ
แล้วได้ลองป่ะครับ
ลอง ลองตอนที่เราแข่งจริงนะครับลองคันนี้แต่คันเนี้ย ผมเอาไปลงรอบแรกเลยแต่มันวิ่งช้าเพราะว่าข้างหน้ามันเป็น กันชนสไลด์กันชนสปริงครับเวลาเข้าโค้งมันจะช้าแต่พอดีพี่เขาหลุดให้ก็เลยเข้าโชคดีไป
อ๋อ ก็คือ เอาง่ายๆก็คือถ้าเป็นวันนั้นอ่ะกันชนสปริงอาจจะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะครับผม
เนาะ อ๋อ
ลายเขาก็ลายหลอกยิงนะครับเพราะว่าโดดไปก็รับ 2-3 แผ่นก็จริงแต่ว่ามันจะมีมาม่าอยู่จะโดดไปเจอมาม่าถ้าสมมุติเราโดดแรงเกินไปอ่ะ ข้ามไปเจอมาม่าชนมาม่าหลุดอีก
อ๋อ
ครับ มันก็ต้องโดดลงพอดีพอดี
แล้วอย่างคันนี้อ่ะคันนี้วันนั้นวิ่งเป็นไง
คันนี้ก็ตอนแรกๆก็ วิ่งเข้ามาได้แค่เบอร์เดียวที่เหลือวิ่งไม่ได้เลย ครับมันก็ต้องเซตใหม่เหมือนกัน เซตหน้างานกว่าจะเซตได้แล้วก็คือวันนั้นผมไปอ่ะเล่นทีมก็มีผมกับโอ๊ต2 คน
แล้วโอ๊ตใช้รถอะไรวันนั้น
ของโอ๊ตอ่ะจะเป็นซูเปอร์ FM ของโอ๊ตวิ่งดีซูเปอร์ FM ก็คือ
เห็นอยู่เห็นเขาลงอยู่
ตอนแรกอะผมวิ่งไม่ค่อยได้หรอกผมจะให้โอ๊ตอะวิ่งซะมากกว่า เพราะว่ารถโอ๊ตจะวิ่งดีเพราะว่าผมต้องเซ็ตรถใหม่
เหมือนกับว่า
เปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยเดี๋ยวผม
ตอนแรกๆหมายถึงว่าเราอาจจะเอาคันอื่นวิ่งแทนไปก่อนอะไรเงี้ยเหรอ
มาเล่ารายละเอียดดี ใช่ใช่เพราะว่าเราเล่นทีมเดียวกันอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่เพราะว่าเล่นระบบทีมเนาะตอนนี้
ครับ ใช่ ก็เลยให้รถโอ๊ตวิ่งซะส่วนใหญ่ในรอบแรกๆที่เข้า
แล้วคันเนี้ยเราไปเจอรอบไหน
โอ้อันนี้ไปรอบ
เราไปเจอรอบไหนว่ามันวิ่งได้อะไรเงี้ย
ในรอบ3 เอา 1แล้ว
อ๋อรอบ3 วัน 1
ใช่ ส่วนใหญ่ผมจะวิ่งคันนี้ก่อน พอคันนี้วิ่งไม่ได้ก็เลยต้องมาเปลี่ยนคันนี้คือผมขึ้นมาใหม่นะครับตัวเนี้ยคันเนี้ย
อืม
ก็คือเล่นงานร้านพี่กุ๊กวันนั้นวันแรกเลยคันนี้ขึ้นมาใหม่
คือคันอื่นๆเนี่ยเราอาจจะเคยถ่ายไปบ้างแล้วเนาะ
ครับ ใช่เคยถ่ายไปแล้วแต่คันนี้ยังไม่เคยถ่ายแต่ body อาจจะเคยถ่ายไปแล้วแต่ก็เลยเอา body มาสวมใส่
ครับ
โครงนี้นะครับโครงนี้ขึ้นใหม่
ครับ ทีนี้เรามาดูใกล้ๆกันเลยครับว่า เดี๋ยวเผื่อน้องๆมือใหม่อยากจะทำบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ว่ารถคันนี้เราทำไง
รายละเอียดของรถนะครับ อันเนี้ยมันก็จะแต่งเหมือนเดิมนะครับกับผมที่เคยทำคลิปมาแต่ว่าผมจะบอกกับน้องๆมือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ากำลังอยากจะเล่นในของส่วน FMA นะครับว่าการแต่งอ่ะแต่งยังไงนะครับหรือจะไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้ว่าการแต่งของพี่ๆแต่ละคนอ่ะเขาแต่งกันยังไงแต่อันเนี้ยวันเนี้ยผมจะบอกของ คันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างที่แต่งกับน้องๆมือใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ข้างหน้าก่อนข้างหน้าก็จะเป็นฟูลี่นะครับ ฟูลี่สกินขาวอันนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลถ้วย10 10 10 12 13นะครับ
13ตัวนั้น13
ใช่แล้วก็มีUFO เนาะใช่ไหมที่เขาเรียกกัน อันเนี้ยเป็น13
อย่างตัว UFO นี่ทำหน้าที่อะไรถ้าสมมุติว่า
เวลา
มือใหม่อาจจะไม่รู้ไง
ก็อันเนี้ย ไม่รู้เห็นเขาว่ากันนะเวลาลงรางอ่ะเวลาโดนขอบรางเนี่ยมันก็จะ
อ๋อ
ไหลลง ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือเขาว่านะ <laughs> ผมก็เลยใส่ตาม <laughs> ไม่ใช่หรอก เลยใส่ตามเขามั่ง ครับอาจจะช่วยได้ก็ได้ครับน้องๆก็ลองไปลองใส่ดูนะครับ อาจจะช่วยได้ แล้วก็มีค้ำบนนะครับ นี้ อันนี้เสาผมใส่ยื่นขึ้นมาเผื่อไว้เจอสนามที่ว่าต้องใส่ตุ้มหน้านะครับ อันนี้ครับเสา
อย่างเดี๋ยวถามนิดนึงอย่างเวลาที่เราใส่ตุ้มหน้ากับไม่ใส่เนี่ยการวิ่งในสนามเนี่ยมันจะต่างกันตรงไหน
อ๋อถ้าใส่ตุ้มหน้ามันก็จะ
ในความรู้สึกของเรานะ
ครับหน้ามันก็จะกด เวลาตบมันก็จะตบ ลงหน้าทิ่มนิดนึงครับ ทิ่มแต่ว่าเวลาโดดแรงๆมันก็จะดึงเหมือนกัน
อืม
ดึงให้ลอยนานอยู่เหมือนกัน
แล้วอย่างการใส่เนี่ยมันเหมาะสำหรับสนามเทคนิคหรือว่ายิง
มันต้องดูแล้วแต่สนามครับเทคนิคก็ได้ยิงก็ได้ครับ
อ๋อ อืม
แล้วแต่
มัน
ต้องดูอุปสรรคด้วย
อืมแล้วก็
ครับแล้วแต่อุปสรรค
การทำของแต่ละคนอีกเนาะไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ครับอยู่ที่เซตแล้วก็อยู่ที่การเซตเบรกด้วย
ครับ
ครับ
ทีนี้ก็มาตรงกลางมั่ง
ตรงกลางก็จะเป็น ไม้คาร์บอนแบบนี้นะครับของอันนี้เป็นของ AR เนาะ
AR
เป็นของ AR เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็เป็นตุ้ม เป่าแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ตุ้มแบนตรงกลางอันนึงนะครับ
แต่รู้สึก
เพิ่มความหนัก
โมรู้สึกอะไรไหมเขาเรียกว่า ไม้ปีกกลาง AR แต่ตอนนี้ผมไม่เคยเห็น AR ใส่เลยเห็นใส่ FMA หมดเลย
ใช่ <laughs> เพราะ AR เขา ไม่ค่อยนิยม
อืม
เล่นเท่า fma กับSuper 2
แต่ว่าเคยเล่นเนาะใช่ป่ะ AR เคยเล่น
ใช่เคยเล่น คือ AR นี่ผมเล่นแรกๆเลยแหละ แล้วแต่ว่ามันพอเราเล่นไปแล้วอ่ะมันจะสู้พวกนี้ไม่ได้
ด้วยโครงด้วยน้ำหนักด้วยแหละ
ใช่ ครับส่วนอันนี้ที่เขาถามกันที่สนามก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ใส่ สวยๆไปอย่างนั้นแหละครับ <laughs> เพราะว่ามันซื้อมาไม่รู้จะทำอะไรอ่ะก็เลยเอามาใส่
อ๋อตอนแรกผมนึกว่าเอาไว้พิงรางนะเนี่ย
มันก็อาจจะ
เออ
ช่วยได้นะ
เออใช่เนาะ
เวลาเอียงอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะก็อาจจะช่วยได้บางส่วนครับผมแต่ผมเอามาใส่เพราะอะไร <laughs> ผมกลัว body เป็นรอยเวลาคว่ำเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บมันไม่โดน
อ๋อเออช่วยได้เหมือนกันนะ
ครับ
อืม เข้าท่า
แล้วก็มา
ทีนี้ก็มาเป็นชุดหลังแล้วนะครับเพราะว่าชุดหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะไม่เหมือนคันก่อนที่เราทำอย่างนี้
ชุดหลัง ใช่อันนี้จะเป็นโล19นะครับอันนี้ข้างหลังก็จะเป็นไม้ฟูลี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ ที่เห็นเนี่ยสปริงคือขยับไม่ได้ครับผมล็อกตายไว้แต่ใส่ไว้สวยๆนะครับ ตุ้มสองข้างนะครับแล้วก็มีตุ้มแบนตรงกลางอันนึง นะครับอันนี้ใครจะทำตามไม่ทำตามก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ให้มัน เผื่อไว้ครับ เผื่อ balance ไว้เฉยแต่ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่า <laughs> ใส่เท่ๆไว้เฉย ครับแล้วก็ โลหลังก็เป็นโล13นะครับ13คู่ บนล่าง
แล้วเบรกอ่ะวันนั้นมดเล่นเบรกอะไร
นะครับ อ๋อเบรกผมเป็นหน้าขาวหลังชมพูครับ นี่กันแขวน ครับผม
ก็มีแบบแต่เห็นปุ๊กเขาว่าขาวกับชมพูนี่มันเหมือนกันเนาะใช่ปะ
เหมือนกันแหละครับอย่า
ความหนึบเหมือนกัน
ครับถ้าเราไปคิดว่ามันไม่เหมือนก็คือไม่เหมือน <laughs> แต่
ไม่เหมือนดิเพราะว่ามันคนละสี
มันคนละสีแต่ความหนึบผมว่ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะครับ
อันนี้คือตัวที่เล่นวันนั้นเลยปะ
ใช่อันนี้
Power
power นะครับ เติม power อันนี้เบอร์ที่เข้าวันนั้นคือ299นะครับ เลขสวยนะ
299 ราคารถคันนี้ปะ
ไม่ใช่พี่ราคาเกิน
ไม่ใช่
ราคามากกว่านั้น
คือตอนนี้ ก็พวกเราก็เน้นเล่นรถแท้หมดเนาะเพราะว่าเวลาที่เราไปเล่นงานทามิย่าจะได้ไม่ต้องระวังเวลาเขาตรวจ
ใช่ ใช่
แค่นั้นเอง
เรื่องของเรื่องอ่ะผมอ่ะไม่ได้ซื้อของเทียมเพราะว่า ผมขี้เกียจหา เวลาผมหาอะไรอ่ะปุ๊บ เดี๋ยวถ้าไปใส่ปนกันอ่ะมันจะงงเลยอันไหนของแท้ของเทียมผมเลยซื้อของแท้ให้มันจบจบไปเลย
ก็จริงๆอ่ะที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของเทียมมันทำเหมือนมากไงใช่ป่ะเราก็เลยดูไม่ออก
อืม ใช่
ขนาดนี้เรายังดูไม่ออกเลยว่าไหนเทียม
ครับ ส่วนมอเตอร์ผมก็เลยเป็นมอเตอร์ power นะวันนั้น
แล้วทำไมต้องใช้เฟืองเขียวอ่ะสนามเนี้ย
คือมันโดดซะเยอะ คือพี่เอกเข้าใจป่ะ
อ่า มันโดดเยอะ
พอตรงไปแป๊บนึงขึ้นสะพานโดดขึ้นไปแป๊บนึงเจอหลังเต่าโดด
โดด
เฟืองเขียวมันก็จะออกเอาไงอ่ะมันก็จะออกไวหน่อยอ่ะ
อย่างบางคนอาจจะมือใหม่อาจจะไม่รู้ไงว่าเขียวกับฟ้าเนี่ย
อืม ฟ้ามันก็จะได้ไหลไหลปลายหน่อย
มัน อ๋อแต่มันจะต่างกันที่รอบต้นถูกป่ะ
ทางตรงนะ ใช่ ครับ
แล้วอันนี้ล้อมันค่อนข้างเล็กด้วยจะเล็กกว่าล้อกลางหน่อยนึงป่ะ
ไหน อันนี้ล้อกลางพี่
อันนี้ล้อกลาง
ใช่ ล้อกลาง
อ๋อถ้าล้อเล็กแบบนี้
ใช่ล้อเล็กแบบนี้คือวันนั้นอ่ะ
อันนี้ก็ล้อกลาง
กว่าจะไล่เสร็จปุ๊บก็ต้องไล่เฟืองไล่เฟืองใหม่ไล่เบรกใหม่ไล่ตุ้มใหม่ ครับจนมันวิ่งได้อ่ะ อืม
เดี๋ยวขอมาดูใกล้ๆที่ข้างในบ้างครับบางคนอาจจะอยากเห็น
ไม่มีลองแผ่นชิมนะพี่อันเนี้ย แซวแซวแซว
วันนี้คนนั้นไม่มาวันนี้คนนั้นไม่มา
ไม่มา ตอนแรกผมใส่เฟืองฟ้านะเฟืองเกียร์ เฟืองฟ้าแล้วพอไล่ใหม่ก็เป็นเฟืองเขียว ครับเพราะว่าตอนแรกผมใส่เฟืองฟ้าแล้วมันโดดเลยโดดโดดโดดแล้วไปชนมาม่า
อย่างกติกา bmax กับ Standard นี่ก็จะต่างกันแค่มอเตอร์เนาะ
ใช่
มอเตอร์แล้วก็ bmax ก็จะพิเศษนิดนึงก็คือคว้าน body ได้
ควัน body ได้ตัดแต่ง body ได้ครับ วันนั้นช่วงทางตรงมันจะเป็นช่วงที่เราปล่อยใช่ไหม พอปล่อยแล้วเข้าโค้งปุ๊บโดดสะพานรับสามแผ่นเจอมาม่าพอ เปลี่ยนเฟืองปุ๊บก็คือมันลงพอดีเลย ก็เลยจบ
อ๋อเราก็เลยเจอเลย
แต่ว่าไล่เบรกใหม่
เราก็เลยเจอว่าอันนี้แหละอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่เพราะตอนแรกอ่ะผมไล่เบรกก่อน ไล่เบรกก่อนปุ๊บเฮ้ยมันยังเร็วพอทางตรงปุ๊บมันเร็วไปแล้วมันโดดลงไม่ทัน เลยไล่เฟืองลงมาอีก step หนึ่ง โอเคมันก็เลยจบ ครับ แล้วก็เราก็คุมเรื่องของ การคุมถ่านคุมมอเตอร์เนี่ยสำคัญครับเราก็คุมถ่านสมมุติเราลองรถเนี่ย เรา ได้ที่เราพอใจแล้วอ่ะเราก็คุมให้ได้ความเร็วเท่านั้น อันนี้ผมจะไม่บอกรายละเอียดลึกนะคือต้องไป ศึกษาเอาเอง
เพราะว่าบางอย่างมันต้องทดลองเนาะใช่ป่ะต้องทดลองวิ่งเพราะ
ใช่ใช่ เครื่องมือร้านพี่กุ๊กมีหมด ครับ
อะไรก็มี
ลองไปหาดูที่วัดลงวัดล้ออะไรอ่ะมีหมดครับ
อะไรก็มีที่เจียเบรกก็มีเนาะ
ใช่ ใช่ถามเขาได้
คือถ้าเกิดจะทำแบบเนี้ยได้หมดเลย
ครับ
หมายถึงว่าขึ้นตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าผมก็ซื้อของที่ร้านเขาแหละ ครับ
KT
ครับ
ก็เนี่ยแหละรายละเอียดของคันเนี้ยที่เล่นวันนั้นที่หนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเผื่อน้องๆบางคนอยากทำเล่นบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
อาจจะไม่ต้องทำตามทุกอย่างแต่ว่า ไปทดลองดูเนาะ
ใช่ทดลองดู เพราะว่า แต่ละคนเซ็ตไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่สไตล์การเล่น
ครับ รถแต่ละคนบางคนไม่คือแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันเซ็ตไม่เหมือนกัน อืม ครับ ส่วนของพวก คันอื่นก็ คันอื่นก็เคยถ่ายไปแล้วบ้างแล้ว
อืม
อืม
อย่างคันเนี้ย วันนั้นที่ลองอ่ะมันเป็นไงที่บอกว่าอันนี้โล19เหรอ
ใช่โล 19
19 เนาะ เวลาที่เราเล่นไลน์เนี่ยโล19มันวิ่งมาแล้วเป็นไง
ต้องวิ่งดีนะเอาจริงอะเข้าโค้งเร็วแต่ว่ามันแก้ไม่จบตรงเบรกเนี่ยแหละพี่คันเนี้ย
อ๋อ
ผมแก้เบรกแล้วมันไม่จบเลยต้องมาแก้กันเลยต้องมาเซ็ตคันนี้
แล้วเวลาอยู่หน้า
เพราะว่าองศาเบรกกับองศาเบรกสองคันไม่เท่ากันผมทำมาไม่เหมือนกัน
อ่า อย่างเวลาอยู่
คือทำเผื่อไว้
หน้างานใช่ไหมแล้วมด เซตเบรกยังไงอ่ะหรือว่าเราทำรถเผื่อไปเลยหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
อ๋อเซตเบรกไงเหรอพี่คือเบรกอ่ะผมอ่ะจะเจียไว้แล้วเจียเป็นองศาไว้แล้ว
ใช่ป่ะ
แต่ว่าสองคันเนี้ยผมเซ็ตมาจากที่บ้านเลยก็คือดูลายสนามคร่าวๆจากในเนี่ยแหละเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าผมอ่ะไปซ้อมไม่ทันแน่นอน
อืม อ่า เพราะวันนั้นอะผมได้ยินแว่วๆมาว่ามดอ่ะไม่ได้ซ้อมเลยดีกว่า
ใช่
ได้ซ้อมนิดเดียว
ก็วิ่งรอบเดียวรันเดียว
อืม
แล้วเขาก็แข่งเลย
รันเดียวหมายถึงว่าเรารถไปปล่อยเนี่ย
ไปปล่อยนั่นแหละ
ลองแค่รอบเดียวคือลองทดลองแค่รอบเดียว
รอบเดียว ใช่คือลองคันเนี้ยแหละ แต่ว่าตอนลองอะมันวิ่งได้นะแต่พอไปแข่งจริงอ่ะหลุด <laughs> เออไม่รู้ว่าเราหรือเราต่อแถวนานแล้วฐานมัน
อืม หยุด
drop ก็ไม่รู้
เพราะว่าวันนั้นอ่ะ อุปสรรคก็เยอะรถก็เยอะแล้ว3 ต่อ 1ด้วยใช่ป่ะโอ้มันเล่นยากนะถ้าไม่ได้ซ้อมอ่ะ
ใช่ใช่ คือไม่ผมไม่ได้เก่งอะไรหรอกถ้าเก่งโหผมได้แชมป์หลายสนามนะ <laughs> คือเรามันต้องอาศัยดวงด้วย เพราะว่าวันนั้นน่าจะพกดวงไปด้วยครับผม
แล้วคิดว่า
มันต้องบวกดวงเฮง ถึงจะเนี่ยแหละเข้าที่หนึ่ง
เฮ้ยแต่3 เอา 1มันผมว่ามันดวงมันก็อาจจะเกี่ยวแต่ว่ามันก็ยากนะเพราะว่าบางที3คันไม่มีใครหลุดเลยก็มีนะ
ใช่ผมว่า ก็ใช่มันก็ รอบชิง ก็พี่เขาก็หลุดให้ผมด้วยแหละมันก็ดวงด้วยแหละพี่
แล้วตอนเนี้ยนักแข่งทุกคนน่ะเก่งหมดทุกคนเลยดีกว่าเพราะว่าสไตล์การทำรถก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ คล้ายๆกันหมดครับ
แทบจะแบบว่า FMA ทั้งสนามมาตอนเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่ไม่มีใครเก่งเหนือใครแล้วครับพี่มันก็พอหมดนอกจากว่าวันนั้นบวกเฮงด้วย <laughs> ครับแต่พี่เก่งๆที่เล่นเขาก็มีครับผมใช่
เยอะตอนนี้คนเก่งเพียบเลย
ไอเราอ่ะไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับแต่เฮง <laughs> ครับ
ก็นั่นแหละรายละเอียดรถก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเผื่อใครอยากทำตามแล้วก็เดี๋ยวส่งท้ายนะครับเดี๋ยวขอโปรโมทงานให้คุณปอนอีกรอบนึง
อืม ใช่ ได้
วันนั้น วันที่เท่าไหร่นะ วันแข่ง
วันเดี๋ยวโปรโมทอีกทีนะครับว่าแข่งวันเสาร์ที่23ครับกับวันอาทิตย์ที่24นะครับ
หนองบัวลำพู
ใช่หนองบัวลำภูนะครับ อย่างวันเสาร์มี Open Box นะครับรุ่น Open Box แล้วก็
โอ้ยบล็อกกับ bmax ป่ะ
ใช่ Open Box กับ B-Max นะครับ
โอ้ยบล็อกกับ bmax แล้วก็วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เป็นรุ่น Standard นะครับกับรุ่น J ครับ โอเค
รางวัลรวมกว่า 50,000 บาท
50,000 บาท
แล้วก็ ถ้วยเพราะว่าถ้วยจาก
ผู้ว่าราชการจังหวัด
ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดถ้วยนี้
นะครับ โอ้งานใหญ่งานใหญ่นะ
ใช่ผม
ต้องลองไปดู
ว่าถ้วยนี้นะ
ผมยังคิดอยู่เลยจะได้ไปหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า กลัวติดงานช่วงนี้งานจะเยอะแล้วช่วงสิ้นปีด้วยครับ
ถ้วยนี้ผมว่ามันเป็นถ้วยที่แบบว่ามีคุณค่าไงก็คือแบบว่ามันไม่ได้มีบ่อยๆเนาะ
ใช่ได้ไปเล่นและไปเที่ยวด้วย
ถ้าใคร ใช่
นะ
อย่าลืมนะครับสนามคุณปอน
ครับ โอเคไงฝาก คลิปของ Mini 4 Wheel 8 ริ้วด้วยนะครับ
ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
ครับผม
เดี๋ยว รอบหน้าแล้วกันเนาะยังไม่รู้เมื่อไหร่
ใช่ รอบหน้าก็ถ้ามีคลิปดีๆก็เราจะมาถ่ายให้ดูนะครับ
ส่วนมากเราก็จะมีมาเป็นพวกเทคนิคการทำรถนั่นแหละเนาะ
ครับ
ไม่มีอะไรมากมาย
ก็นั่งแบบคุยกันสบายๆครับชิวๆ
ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพวกเราลากันเท่านี้ดีกว่า
<laughs> ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ